สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูฝ้ายแล้วนะคะคาบนี้นะคะครูฝ้ายก็สอนห้องม.6/4 นะคะ ซึ่งเป็นวิชาฟังพูดของภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาดูความน่ารักของเด็กๆกันนะคะว่า เมื่อมาทำกิจกรรม tongue twister จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นข้อความที่เด็กๆจะต้องฝึกพูดวันนี้นะคะ She sells seashells by the seashore เดี๋ยวมาดูกันว่าเด็กๆม.6/4 จะพูดออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ โอเค คนแรกของเราคือชัชวานค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
โอเค
She sells seashell by the seashore.
อีกสองรอบ
She sells seashell by the seashore. She sells seashell by the seashore.
โอเค very good เอามาตรงนี้เร็วๆค่ะ เอกรัตน์เหรอ อันนี้ฝ่ายกองเชียร์ค่ะ เดี๋ยวนะเอกรัตน์ Are you ready? Yes. โอเคค่ะ one two three.
She sells seashells by the seashore. Seashell, seashell by the seashore. She sells seashell by the seashore.
Very good เก่งมากค่ะเลิศเลิศเลิศใครต่อคะ
อยู่ไหนมา
สามรอบสามรอบ
เรื่องแรง
ได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยว อ่ะพร้อมไหมลูกพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
โอเค
She shell seashell by the seashore. She shell seashell by the seashore. She shell seashell by the seashore.
โอเค good job นะลูกนะ
Sea shell seashell by the sea
โชว์
Shore.
อีกสองรอบอีกสองรอบ
She sell by the sea shore.
รอบสุดท้ายแล้ว อ่ะรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายค่ะ
Sea sell sea sell sea sell by the sea.
โอเคน่ารักมากอ่ะ
Sea shell sea shell by the seashore. Sea shell sea shell by the seashore. Sea shell sea shell by the seashore.
โอเคอ่ะตอนนี้จะถูกจะผิดก็มาพูดก่อนเนาะเราจะได้ฝึกนะคะ ฝึกให้ลิ้นเรามีความคล่องตัวเวลาแบบพูดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวฟังสมปรัดค่ะ
She sell seashell by the seashore.
อือฮึ
She sell seashell by the seashore.
ค่ะ
She sell seashell by the seashore.
โอเค นิ่งๆมากเลย เก่งมาก เก่งมาก Good job
เปิดกูตาม
มา
Seashell, seashell by
ถูกอีกก็ได้ค่ะ มาพูดก่อนลูก ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดค่ะ ให้มัน
นะครับ
คล่อง
หันหลังไหนทีเดียวว่ามาแนมกรอบไปครับ
ได้ค่ะ ดูอันนี้ก็ได้
Seashell, seashell by the seashore. Seashell, seashell by the seashore.
เอาแล้วมันครับ
อ่ะมายืนตรงนี้ค่ะ ถ้าจะสอบ
สอบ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 
มาแม่
Seashell ครับได้คะแนนไหมครับที่ตรงซีซีนี่แหละครับก็เรียกว่าอะไร
โอ้โห
เอาเลยเอาเลยเอาเลยลูกเอาเลย
ให้ผมบอกได้ไหมครับ
ค่ะ
Seashell, seashell by the seashore. Seashell, seashell by the seashore. Seashell, seashell by the seashore.
โอเค
ถามดิ
มั่นใจไหมคะเมื่อกี้มั่นใจนะโอเคโอเคอ่ะใครต่อ
มั่นใจครับมั่นใจครับ
อ่ะใครต่อลูกใครต่อ
ไปแล้วดิ
อ่ะเมื่อกี้หน้าลงนะคะอ่ะคุณครูลงคะแนนให้แล้ว 5 points ช้าๆก็ได้
ไอ้เขาบอกผมไม่เคยมากว่ะ
She sail, sea sail by the seashore. She sail, sea sail by the seashore.
อ่ะ
She sail, sea sail by the seashore.
โอเค good job. โอเค next one next one ค่ะ คนถัดไป
มาครับ
โอเคค่ะ
อะไรมาครับ Sea sail, sea sail by the seashore. Sea sail, sea sail by the seashore. Sea sail, sea sail by the seashore.
โอเค good job นะ ตอนนี้ทุกคนเริ่มมีความมั่นใจขึ้นแล้วลูก เริ่มมีความมั่นใจขึ้นแล้วเหลือสามคนแล้วค่ะทีนี้ นี่ใช่ไหมสามคนนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามค่ะ
Shell She shell by the seashore.
Seashore.
Teacher.
Seashore ลูก seashore เออ
She sell, she sell by the seashore แม่นบ่ครับ
ค่ะ อีกรอบนึง
She sell, she sell by the seashore.
โอเค great แค่กล้ามาสอบนี้ก็เก่งมากแล้วนะคะอ่ะอีกสองคนแล้วทีนี้อ่ะอดิศักดิ์ไป5คะแนนแล้ว
Seashell, seashell by the seashore. Seashell, seashell by the seashore.
อือฮึ
Seashell, seashell by the seashore.
Very good <laughs> นัทวัฒน์คนสุดท้ายแล้วค่ะ มามามา
She
อ่ะ she ถูกแล้ว she
She shell
She sell ลูก sell ที่แปลว่าขายอะค่ะ she sell
T she she ใช่ไหมครับ
She ค่ะ she
She shell, she shell sea shell by the seashore.
อือฮึอีกสองรอบค่ะ
She shell sea shell by the seashore.
อีกหนึ่งรอบ
She shell sea shell by the seashore.
โอเค ตอนนี้นะคะทุกคนก็มาสอบครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาออกเสียงพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาออกเสียงไปทีละคำอ่ะลิ้นเราจะได้แบบคล่องๆ เวลาเราพูดภาษาอังกฤษเนาะ She sell sea shell by the seashore. She sell seashell by the seashore. โอเค วันนี้เก่งมากค่ะ You did a very good job.
อันนี้ก็จะเป็นลูกๆม.6/4 นะคะ ดู มีแต่คนสวยๆหล่อทั้งนั้นเลย นี่ สำหรับวันนี้นะคะครูฝ้ายกับเด็กๆม.6/4 ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆบ๊ายบายหน่อย